เหลืองหมดค่ะ
หมอนทองเหลือง หมอนทองเหลืองนะเนี่ย ก็ว่าสิเปิดร้านอยู่ ร้านหยัง
บ่รู้จัก
ร้านตำบักหุ่ง <laughs> อู้ เบาวิ่งๆ อะ เนื้อมันหลุดออกจากโบกแล้ว
เธอต้องตัดอันนั้นมันก่อนหรือเปล่า
เหรอ ผ่ามันเด้อ อันนี้ก็เหลืองแล้ว เอามาเบิ่งนำกันเนาะ เหลืองดี มีกินมึงวะครับ
เออ พอกิน กินได้
เอาหน่วยนี้นะ
เออ
3 กิโล 6 กิโลพอดีครับ หน่วยนี้
ไม่ทันก็จะทำคุย
เปิดร้านใหม่พี่น้อง ปวงเลยวะ
มันต้องตัดด่างนี่แล้วเธอต้องเสาะตามนั้นว่ามันจริงมันจะเสียวออกมาได้ เขาบ่ได้ให้งัดเนื้อจากมือได้ที่เรา
เออ ต่อก็สิคู่ก่อนนะ
มันจะเอาออกมาได้สักอันไหมล่ะ ถ้าเธอทำอย่างเงี้ย เริ่มค่ะละ เบิ่งเอามันมีหม่องใดแล้วก็ตัดตามหม่องนั้น เขาเฮ็ดบ่เป็นหรอก แต่เขาแต่งจริง
แม่นบ่เนาะ
นี่ไง เห็นไหม มันจะมีร่อง เห็นไหม นี่กรีดตามอันนี้ เดี๋ยวเธอจะมาผ่าครึ่งเธอนึง เธอตามมัน แต่ว่าในติ๊กต็อกมา
เห็นบ่ หอม หอม หอม
ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ เขาบอกแล้วตัวเองคือเขาว่าสามารถแงะเนื้อออกมาว่าได้ เขาอยากกินแล้ว
อันไหน ตัดตามบ่องก่อนนะ
เออ ให้มันแบ่งเป็นพูออกมาก่อนเนี่ยนะ ทีหลังมันบ่มีผู้ใดแงะเนื้อออกมา มาดูกันว่าทุเรียน 200 เราจะได้เท่าไหร่ เมื่อนั้นเขาซื้อ200เขาได้แต่แบบนี้เนาะ
สามสี่อัน
แต่ว่ามันเล็ก เสียวปากคือแต่ละ
แม่น ปอกทุเรียนนี่มันบ่นี่ดอก ซุมเปิดร้านซื้อมาขายดี มันต้องไปเบิ่งวิธีการในยูทูบมา
เจ้าบ่ได้เบิ่งมาติ
เบิ่ง มันก็เปิดจั่งซี้แล้วมันก็งะออกเรื่อยๆ นี่แหละ
เธอจั่งไปปิดเสียงหน้าผากเลย ได้ยินเสียงอะไร
อ่าฮะ เออ โอ้ ได้กินแท้ไป หน่วยน้อยแต่ก็แรงฤทธิ์ดี
เปลือกหนาอยู่ดิ เปลือกหนาบ่ เปลือกว่า
เปลือกหนา แต่ถ้าหนาละเอียดก็ได้
ไม่ ถ้าเปลือกหนาเนื้อมันก็น้อยไง มันจะเกี่ยวอะไรกับหนาม ถ้าจับเบาๆ นะมันจะรู้ โอ้ ติดเปลือก ติดเปลือก ร่อนออกมาแล้ว พ่อค้าร้านนี้
อดทนหน่อยเด้อ ลูกค้า
ลูกค้าสิสูนแล้ว ลูกค้า
เออ
ลูกค้าสิแง่มึงนี่กิน
ฮะ
พอดีกินเลยที่รัก โอ้ คุ้มว่ะ เกินคุ้มแล้ว 200 เธอต้องหันไปขายในกันสิที่รัก ค่ะ โอ้ 200 มันไม่ได้หลายสินี่ อุ้ย คุ้ม คุ้ม 214 บาท ตรงค่ะ เราลืมถ่ายรูปลูกมันไว้เนาะ
แค่บอกก็ได้
ยู อุ้ย คุ้มมาก ดีกว่า
ถ้าไปปอก
พี่สาวผมบิมเลือกให้อีก หน่วยละก็ 400-500 ได้นิดเดียว บ่ได้หลายส่ำนี้สำหรับเธอ
ถ้าลูกค้าดีใจนี่ก็โอเค
เขาดีใจ
มีดคมมันก็มีไส้ไปกว่าครึ่งแล้ว
นี่เราก็เลยฝากให้เธอปอก เพราะว่าเขาก็สิผัดพ่อก็กินทุก ว้าว ดีมาก เนื้อแบบที่เขาต้องการเลย <coughs> เต็มความอดทนกับปอกขา
ขายถืกเด้ ต้องอดทน
เนื้อหม่องอื่นมันมีอีกบ่ เธอลองงัดแงะเบิ่ง
หมดแล้ว
เบิ่งดีไป
ดีแล้วนี่ มันมีแล้ว
โอ้ พ่อค้าปอกไม่สวย สาดำมากเลย เห็นสาสิ